รัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Dhammo ca desito niyyāniko และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ Upasamiko parinibbāniko เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน Sambodhagāmī sugatappavedito เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคต Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ suṇāma. พวกเฮาทั้งหลายเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้ฮู้อย่างนี้ว่า Jātipi dukkhā แม้นความเกิดก็เป็นทุกข์ Jarāpi dukkhā แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ Maraṇampi dukkhaṃ แม้นความตายก็เป็นทุกข์ Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā แม้นความโศกเศร้า ความฮ้องไห้ร่ำไห้
ความบ่สบาย
กาย ความบ่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ Appiyehi sampayogo dukkho ความประสบกับสิ่งบ่เป็นที่ฮักที่พอใจก็เป็นทุกข์ Piyehi vippayogo dukkho ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่ฮัก
ที่พอใจ
ก็เป็นทุกข์ Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ มีความปรารถนาสิ่งใดบ่ได้สิ่งนั้นๆ ก็เป็นทุกข์ Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ Seyyathīdaṃ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ Rūpūpādānakkhandho ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป Vedanūpādānakkhandho ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา Saññūpādānakkhandho ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา Saṅkhārūpādānakkhandho ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร Viññāṇūpādānakkhandho ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ Yesaṃ pariññāya เพื่อให้สาวกกำหนดฮอบฮู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้ Dharamāno so bhagavā จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ Evaṃ bahulaṃ sāvake vineti ย่อมทรงแนะนำพระสาวกทั้งหลาย เป็นส่วนหลาย Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. อันหนึ่งคำ